สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันต่อกับหนังสือ The Power of Your Subconscious Mind ขอขอบคุณคุณธีรธรจิระธนายโรจน์เป็นผู้แปลหนังสือ มารับชมรับฟังกันต่อได้เลยค่ะ 3 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จในการอธิษฐาน ทั้ง 3 ขั้นตอนมีดังนี้ 1. มองดูปัญหา 2. ปล่อยให้จิตใต้สำนึกจัดการ 3. ผ่อนคลายโดยรู้ว่าสิ่งนั้นได้รับการจัดการแล้ว อย่าทำร้ายคำอธิษฐานของตัวเองด้วยการพูดว่า ฉันหวังว่าจะได้รับการรักษานะ ฉันหวังว่าอย่างนั้น ความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการคือกุญแจสำคัญ การกระทำที่ฉลาดที่สุดที่คุณสามารถทำได้คือ เป็นคนส่งสารให้จิตใต้สำนึก ส่งสิ่งที่คุณต้องการให้ถึงมือจิตใต้สำนึกให้ได้ จากนั้นผ่อนคลาย และปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำทุกอย่างให้ บอกปัญหาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวว่า เดี๋ยวมันจะผ่านไป การผ่อนคลายจะช่วยเปิดทางให้พลังงานจนเบื้องหลังไอเดียเหล่านั้นทำให้ทุกอย่างกลายเป็นความจริง กฎของความพยายามย้อนกลับ และเหตุผลว่าทำไมคุณถึงได้ตรงข้ามกับสิ่งที่อธิษฐานขอ ครูจิตแพทย์ชื่อดังของฝรั่งเศสนิยาม กฎของความพยายามย้อนกลับว่า เมื่อความปรารถนาและจินตนาการของคุณขัดแย้งกัน จินตนาการของคุณจะได้รับชัยชนะเสมอ ยกตัวอย่างว่า ถ้าคุณขอให้เดินบนแผ่นไม้กระดานที่วางอยู่บนพื้น คุณคงจะเดินได้โดยไม่มีคำถามหรือปัญหาอะไร แต่ถ้าแผ่นไม้กระดานนี้ถูกวางไว้สูงขึ้นไปอีก 20 ฟุต ความปรารถนาที่จะเดินบนไม้กระดานจะขัดแย้งกับจินตนาการ หรือความกลัวที่จะตกจากที่สูงที่เกิดขึ้น ความคิดหลักในหัวของคุณ ซึ่งน่าจะเป็นภาพของตัวเองตกจากไม้กระดานจะกลายเป็นใหญ่ ความปรารถนาที่จะเดินบนไม้กระดานจะด้อยลง และความคิดเกี่ยวกับความล้มเหลวจะแข็งแกร่งขึ้น การพยายามข่มใจหรือฝืนใจตัวเอง มักพ่ายแพ้ภัยตัวเอง และมักจะคิดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความปรารถนาของตัวเองเสมอ ความรู้สึกไร้พลังที่จะก้าวข้ามอุปสรรคจะเป็นใหญ่ในจิต ซึ่งจิตใต้สำนึกจะตอบสนองต่อไอเดียที่เป็นใหญ่ในจิต ดังนั้นผ่อนคลายและทำให้มันเรียบง่ายเข้าไว้ จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ถ้าคุณชอบมีคำพูดว่า ฉันอยากหายป่วยแต่มันไม่หายสักที ฉันพยายามหนักมาก ฉันบังคับตัวเองให้อธิษฐาน ฉันใช้ความตั้งใจทุกหยดที่มี รู้ไว้เลยว่าความผิดพลาดของคุณเกิดจากความพยายามที่มากเกินไป อย่าพยายามฝืนใจจิตใต้สำนึก ให้ยอมรับไอเดียของคุณโดยใช้พลังของความตั้งใจ จุดจบของการกระทำเช่นนั้นคือความล้มเหลว และคุณจะได้รับในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณอธิษฐานขอ ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เวลาทำข้อสอบ นักเรียนส่วนใหญ่เมื่ออ่านหนังสือข้อสอบแล้วจะพบว่า ความรู้ทั้งหมดได้จากพวกเขาไปอย่างกระทันหัน สมองของเขาว่างเปล่า และไม่สามารถนึกอะไรดีๆออกได้เลย ยิ่งพวกเขาพยายามบีบคั้นทุกอย่างที่มีออกมา คำตอบก็ดูเหมือนจะโบยบินจากไปไกลขึ้นเรื่อยๆ แต่วินาทีที่พวกเขาเดินออกจากห้องสอบ และเริ่มปลงหรือผ่อนคลาย คำตอบที่พวกเขาต้องการจะกลับมา การพยายามที่จะจำคำตอบคือต้นเหตุของความล้มเหลวของพวกเขา ความขัดแย้งระหว่างความปรารถนาและจินตนาการจะต้องได้รับการไกล่เกลี่ย การใช้ความพยายามคือการคิดล่วงหน้าไปแล้วว่าจะมีการต่อต้าน เมื่อจิตของคุณโฟกัสไปที่การก้าวข้ามปัญหา จิตของคุณจะมองไม่เห็นอุปสรรคอีกต่อไป จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกจะต้องไม่ขัดแย้งกัน เพราะคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงต่อเมื่อความขัดแย้งหายไปจากจิต ซึ่งคุณสามารถหลีกเลี่ยงการขัดแย้งระหว่างความปรารถนาและจินตนาการ ได้ด้วยการเข้าสู่สภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น ง่วงนอนหรือสลึมสลือ เพราะในสภาวะนี้ความพยายามจะถูกลดลงเหลือระดับต่ำที่สุด จิตสำนึกจะเปิดรับมากที่สุดตอนที่คุณกำลังสลึมสลือ เวลาที่ดีที่สุดที่จะคุยกับจิตใต้สำนึกคือช่วงก่อนนอน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ความคิดหรือภาพเชิงลบหยุดทำงาน ดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะใส่ภาพหรือความคิดที่คุณต้องการเข้าไป คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนแก้ปัญหาของเขา ได้ผ่านจินตนาการที่ได้รับการควบคุมฝึกฝนมาแล้ว พวกเขารู้ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่พวกเขาจินตนาการ และรู้สึกว่ามันเป็นความจริง สิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริง ตัวอย่างต่อไปนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่า เด็กสาวคนหนึ่งหยุดความคิดขัดแย้งระหว่างความปรารถนาและจินตนาการของเธอได้อย่างไร เธอปรารถนาที่จะให้ปัญหาทางกฎหมายของเธอจบลงด้วยดี แต่ภาพในใจของเธอมีแต่ความล้มเหลว การสูญเสีย ล้มละลาย และความยากจน เพราะมันเป็นการฟ้องร้องที่ซับซ้อนและไม่มีทีท่าว่าจะจบลงได้เลย หลังจากได้รับคำแนะนำจากผมก่อนนอนเธอจินตนาการภาพของวันที่ทุกอย่างจบลงด้วยดี พร้อมกับใส่ความรู้สึกให้กับภาพนั้นเท่าที่จะทำได้ เธอรู้ว่าภาพที่เธอมีอยู่ในจิตต้องไม่ขัดแย้งกับความปรารถนาของเธอ ก่อนนอนเธอนึกถึงภาพตัวเองคุยกับทนาย เธอจะถามคำถามเขา และเขาจะตอบคำถามนั้น โดยที่เขาจะพูดกับเธอว่า มีทางออกที่ดีมากๆ และเราสามารถบรรลุข้อตกลงกับอีกฝ่ายได้แล้ว โดยไม่ต้องพึ่งการตัดสินของศาล ระหว่างวันถ้ามีความกลัวเข้ามาในใจ เธอจะนึกภาพของการสนทนานี้กับทนายความ เธอเห็นภาพของเขาชัดเจนมาก ทั้งสีหน้าท่าทางน้ำเสียงและรอยยิ้ม เธอนึกภาพบทสนทนานี้บ่อยมากจนเป็นนิสัย หลายสัปดาห์หลังจากที่เธอทำตามคำแนะนำ อัยการติดต่อมาและภาพที่เธอเห็นในจิตกลายเป็นความจริงทุกประการ วันนี้ก็จบลงกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พบกับความสุข ความเบิกบานใจ พบกับศักยภาพไร้ขีดจำกัดที่อยู่ภายใน แล้วมาพบกันต่อ EP หน้าขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ